อ่า thank you thank you อื
วันเกิดเขาทำสักหน่อยครั้งเดียว
ม
เฉพาะวันเกิด
อ่ะเดี๋ยวนวดหน้าด้วยเลยนะคะลูกนะอืมโอ้ย ผ่อนคลายผ่อนคลายสบาย ขอดูอ่าละครไปด้วยนะคะ อืมนี่ก็ได้ลูกดูในนี้ก็ได้ดูในนี้ก็ได้เออ
อ่าก็ได้ก็ได้ เอา
เพราะว่ามองมองไม่ค่อยเห็นฟังเพลงเหรอลูก
อ๋อ
เออ ตรงนี้นะคะ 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 โอ้ยมือนวดสองมือเลยจาก thank you so much
ค่ะเฉพาะแค่วันนี้ค่ะ
<laughs> ปีละครั้ง
เฉพาะแค่วันนี้
ปีละครั้งวันเกิดอ่า
ใช่ปีละครั้ง ไม่ต้องขอบคุณปีละครั้ง
พีเอ็มเคมามานวดแขนตรงนี้ เออ อ่าโอเค เอ๊ะ กล้องเห็นพี่เอ็มเคไหมเนี่ย
เต็มตัวเลย
เลิกค่ะ
เห็นตัวมากเลย สงสารค่ะ
เอาแต่เอาครีมมาค่ะทาครีมอืม
ไม่ใช่ครีมใช้จะหมด
นั่นไงครีมตรงนั้นนะคะอืมบำรุงค่ะ
ไม่ต้องเข้าไปคะแนนมาดู
อะไรนะคะ
ไม่ต้องเข้าไปดูคะแนนดู
คะแนนเหรอเอาเอาเอาขอดูหน่อย เออคะแนนการพูดได้เท่าไหร่ลูก
ฮะ
ฮะคะแนนการพูดได้เท่าไหร่
อ๋อมันมันอันนี้มัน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 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยคะแนนการพูดมันยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะแต่ว่าหนูไม่ค่อยเครียด
อ๋อ อ๋อ
final เพราะว่า final มันแค่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เพราะว่าการพูดอ่ะมันเน้นการพูดมันเขาไม่ได้เน้นเขาไม่เน้นอ่าภาคทฤษฎี
อืม ค่ะ
เขาเน้นภาคปฏิบัติ
อืม เออ
จะว่าไปเวลาตอนใกล้จบเลยใช่ไหมอาจารย์เขาจะถามทุกคนเลยว่าเขาจะถามเพื่อความแน่ใจว่าจะต่อที่
อืม
Ole Miss ใช่ไหมเพราะว่า Ole Miss มันมีทั้งออกฟอร์ดทั้งอ่าอ่าเวลาค่าเวลาโซเฟียปะ
อ๋อ ไม่ ไม่ไม่อ่าคือ
มันมีมันมีเพราะว่ามันมีสาขานั้นอ่ะเคยส่ง message มาหาหนูอยู่
อ๋อเป็นสาขาใหญ่เหรอ
ใช่สาขาใหญ่
อ๋อก็คือแบบคล้ายๆก็อันเดียวกันนั่นแหละใช่ไหมเดี๋ยวต้องถามนะ University of Mississippi นะคะ
ไม่ใช่สาขาใหญ่อีกสาขาหนึ่ง พอ มัน จะมี
Number one in South of ยู เอส เอ เลยนะต้องตั้งใจ
มันจะมีโอน โอนมิดแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่ง
อ่า อ่า
เพราะว่าพอใกล้จบแล้วมหาลัยก็จะมาโฆษณาเยอะนะ
เออ จ้าแต่ที่นี่ไม่ไม่ได้ว่าวุฒิอะไรสำคัญอะไรเรียนที่ไหนสำคัญนะคะขอให้ว่าเราอยากชอบอยากทำงานอะไรมันก็ต้องมี train เนาะมีไปอบรม พี เอ็ม เค ก็ดูนะคะว่าจะไปหาประสบการณ์ที่ไหนนะ
ที่นี่อะถ้าตั้งใจและขยันมันก็มีทุกโอกาสแหละ
อ่า อ่า เรียนที่นี่แหละเนาะไม่ต้องยื่นมหาลัยอื่นหรอกเนาะเพราะเราไม่ได้เรียนแบบลงลงเฉพาะทางอะไรมากมาย
แค่โอนมิดหนูก็ยังเดินไม่ไหวแล้วอะ หนูยังขับรถคือหนูยังขับรถไม่เป็นไงกำลังเครียดอยู่ว่าจะเดินอาหาอาคารยังไงรู้ไหม
เดี๋ยว เออ เดี๋ยวเราว่างๆเราต้องไปนั่นนะลูกไปถ่ายรูปให้ให้เพื่อนๆเขาดูไปถ่ายวิดีโอหน่อยนะเพราะว่ามันมีคนแบบอยากเห็น University of Mississippi เยอะอยู่บรรยากาศสวยงามมาก
ที่นั่นบรรยากาศสวยแล้วว่ามันออกแบบสไตล์ออกแบบสไตล์อ่ะปราสาทปราสาทสมัยก่อนที่นี่เขาส่วนใหญ่เขาจะใช้ปราสาทสมัยก่อนหรือโบสถ์สมัยก่อนเข้ามาเป็นมหาลัยประมาณนี้แหละ
ๆอ๋อ อืม
โอ้มันคลาสสิกดีนะหนูชอบ
อ่าอ๋ออ๋อ <laughs> มือหนักมากดีมากโอ้ยโดนเส้นอ่า
มันใช่
ดีนะนี่นวดหัวนวดมือแล้วก็ค่อยไปนวดเท้าไม่ได้นวดเท้าแล้วก็มานวดหน้า อ่าเหลือขานะคะ thank you thank you
แล้วแต่ ขารอบแรกนะขาปีแรก
พี่เอ็ม เค ก็อารมณ์ดีด้วยเพราะว่าอ่า
จบแล้วหนูจะจบ
ลูกใกล้จบใกล้จบสอบผ่านโอเค
ไปไป
thank you ลูกอ่าฮะ
ขาไม่จบ
thank you อ่าเดี๋ยวค่ะ
ไปขาปีหน้า ขาปีหน้า